เช็คดวงดวงชะตาปี 2569 ปีนี้ไม่ใช่ปีม้าธรรมดา แต่ตามตำราจีนคือปีม้าไฟ พลังธาตุไฟแรงที่สุดในรอบ 60 ปี ใครเกิด 4 ปีนักษัตรนี้ต้องดู ชวด มะเมีย เถาะ ระกา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของปีชง แต่มันคือสัญญาณเตือนก่อนพายุใหญ่ ถ้าเตรียมตัวดี พลิกวิกฤตเป็นเศรษฐีได้เลย ถ้าประมาทอาจเหนื่อยฟรีตลอดปี คลิปนี้มีคำตอบและทางแก้ไขที่ทำได้จริง ไปดูกันว่าคุณคือผู้โชคดีที่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ตามโหราศาสตร์จีนปี 2569 หรือค.ศ. 2026 ตรงกับปีม้าไฟ ซึ่งในอดีตเชื่อว่าเป็นปีที่มีพลังงานสูงมาก มักเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับโลก หรือผู้นำที่เข้มแข็ง รู้หรือไม่ปี 2569 มีความพิเศษซ่อนอยู่ พลังของม้าไฟคือความรวดเร็วและรุนแรง ทุกอย่างจะเกิดขึ้นไวมาก ใครที่ปรับตัวช้าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คำว่าชงในปีนี้จึงหมายถึงการปะทะเพื่อให้ขยับ เหมือนฟ้าบังคับให้เราต้องตื่นตัว 4 นักษัตรนี้คือกลุ่มเป้าหมายหลักที่จะได้รับผลกระทบจากพลังงานนี้โดยตรง มาเช็คกันทีละปีว่าต้องระวังเรื่องอะไร 1. ปีชวดปะทะตรง 100% เหนื่อยหน่อยนะ แต่คุ้มค่า ชีวิตเหมือนถูกเขย่าให้ออกจากคอมฟอร์ตโซน งานที่เคยทำง่ายจะเริ่มติดขัด คนรอบข้างอาจจะทำให้หงุดหงิดใจ คำแนะนำ อย่าพุ่งชน ให้ใช้ความลื่นไหลเข้าสู้ ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง เปลี่ยนที่นอน หรือจัดโต๊ะทำงานใหม่ช่วยได้ค่ะ 2. ปีมะเมียชงตัวเอง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือตัวคุณเอง ระวังความใจร้อน และความมั่นใจเกินร้อย ปีนี้สติสำคัญกว่าสตังค์นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่ คำแนะนำ ถอยคนละก้าว เพื่อกระโดดให้ไกลกว่าเดิม หาเวลาไปปฏิบัติธรรมหรือนั่งสมาธิค่ะ 3. ปีเถาะ ร่วมชง ปีแห่งการระวังเรื่องสุขภาพและความรัก ความเครียดสะสมอาจส่งผลต่อร่างกาย ระวังเรื่องน้อยใจคนใกล้ชิด อย่าเก็บคำพูดคนอื่นมาคิดมาก คำแนะนำ ดูแลตัวเองให้เหมือนดูแลคนรัก ตรวจสุขภาพประจำปี คือวิธีแก้เคล็ดที่ดีที่สุด 4. ปีระกา ร่วมชง ปากพารวย หรือปากพาจน ปีนี้คำพูดของคุณมีพลังมากเป็นพิเศษ ระวังเรื่องเอกสารสัญญาและคดีความ แต่ถ้าใช้ให้ถูกทางจะปิดการขายได้ถล่มทลาย คำแนะนำ คิดก่อนพูด เช็คก่อนเซ็น ไหว้ขอพรศาลหลักเมืองเสริมความมั่นคง วิธีแก้เคล็ดแบบคนยุคใหม่ทำแล้วเห็นผลจริง วิธีที่ 1 แก้เคล็ดเลือดตกยางออก ไม่ต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุ ชิงลงมือด้วยการให้เลือด เช่น ไปบริจาคเลือด ช่วยชีวิตคนอื่นนะคะ หรือขูดหินปูน ดูแลช่องปาก ถือเป็นการฟาดเคราะห์ด้วยความสมัครใจ วิธีที่ 2 จัดฮวงจุ้ยแบบไม่ต้องทุบ พลังงานปีม้าไฟชอบความสะอาด วันหยุดนี้ลองเคลียร์บ้านครั้งใหญ่ โละของที่พัง ทิ้งเสื้อผ้าที่ไม่ใส่ เปิดหน้าต่างรับแสงแดดใหม่ๆ ให้พลังงานดีๆไหลเข้ามาแทนที่ วิธีที่ 3 สร้างเกราะป้องกันใจ ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือมูลนิธิกู้ภัย การช่วยต่อลมหายใจคือกุศลที่แรงที่สุด หรือไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่โคกระบือ ก็เป็นการแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพโดยตรง สุดท้ายนี้อยากให้จำเอาไว้ว่า ปีชงคือปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรน่ากลัวถ้าเรามีสติ ม้าไฟตัวนี้อาจพาคุณวิ่งไปถึงเส้นชัยเร็วกว่าที่คุณคิดก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะขี่มันหรือจะให้มันเหยียบคุณ ใครพร้อมที่จะเป็นนายของโชคชะตา ใครพร้อมที่จะเปลี่ยนปีร้ายให้กลายเป็นปีรวย พิมพ์คำว่าพร้อมรับโชคไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เพื่อยืนยันพลังใจของตัวคุณเอง และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณห่วงใย ขอให้ปี 2569 เป็นปีทองของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ